เปิดแนน2ค่ะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อ๋อโอเคโอเค
จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่เราไปฟังแนนพูดถึงโยคะความคิดชีวิตชลิตาของแนนแล้วนะคะยังไม่จบค่ะยังมีสนุกมากกว่านั้นนะคะในอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราไปลองฟังแนนคุยกันต่อค่ะว่าเธอยังจะคงมีความมุ่งมั่นสม่ำเสมอแล้วก็มีวินัยขนาดไหนในหนังสือของเธอค่ะดีไหมอะไม่ดีเนาะ
ดีดีดีตามนั้นเลย
กับแนนชลิตาค่ะ
โอเค
พี่เปิ้ลชอบอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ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 
มันเป็นความรักโยคะอะ นี่แหละคือโยคะที่เราจะฝึกไปจนตาย เราเจอแล้วเราเจอใช่ มันใช่เพราะว่าเราอยากฝึกความแข็งแรงคือต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนอ่อนอย่างเดียวหลังอ่อนตัวอ่อนอะไรเงี้ยแต่ความแข็งแรงไม่มีจากวันนี้ย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วมันเหมือนไม่ใช่คนเดียวกันอะมันเปลี่ยนทั้งทัศนคติความคิด ความแข็งแรงหลายๆอย่างอะค่ะเกี่ยวกับโยคะค่ะ
อืมโอเคก็คือมุ่งมั่นตั้งใจตื่นตี 5เป็นเวลากี่ปีคะ
<laughs> ไม่รู้เขาสอนกี่ปีแต่เรียนจนกระทั่งเขาปิดคลาสอะค่ะ
เออโอเค
แต่ก็ผิดหวังเพราะว่าเราเหมือนเรามาทางนี้
เออ
แต่ไม่มีใครสอนเราแล้วแล้วเราจะไปที่ไหนแต่ก่อนหน้านั้นมันมีเวิร์กช็อปอยู่คลาสหนึ่งค่ะแล้วเราก็ได้เจอ
เออ
ชื่อพี่น้อยเป็นแอร์โฮสเตสมาฝึกแล้วก็เล่นข้างๆเราเนี่ยแหละ เชื่อไหมว่าไม่มีสมาธิเลยเพราะว่า คือนางเหมือนแบบว่าเป็นเทพแบบก็มองโอ้โหคนนี้เก่งอะเก่งจังเลยอยากรู้จัก
อืม อืม
ก็เลยแบบพยายามไปตีสนิทตลอดเวลา <laughs> เขาคงรำคาญว่าเด็กคนนี้แบบอะไรยุ่งกับฉันอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
จะไปถามว่าท่านี้ต้องทำยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาก็สอนมาเราก็ประทับใจอยู่เงียบๆก็เลยขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์
อืม อืม
<laughs>
โอเค
ค่ะบ้านพี่น้อยนะคะอยู่เจริญนครค่ะฝั่งธนบ้านที่ฉันบางนา
ค่ะ
เลิกงาน5 โมงหน้ายังแต่งหน้าไปอยู่เลยแต่งไปพี่น้อยเราแป๊บหนึ่งล้างหน้าไปฝึกอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย5 โมงถึง2 ทุ่มไปเรียนกับพี่น้อยอาทิตย์ละ 2-3 วัน
เออ
เป็นอย่างเงี้ยตามไปเรียนกับเขาที่บ้าน
มีหน้าถึงเป็นคนที่ไม่ค่อยล้มเหลวไม่เจออะไรเพราะเป็นคนจริงจังนั่นเองใช่ไหมคะ
เป็นคนจริงจังอะจะเรียนอะไรต้องให้สุดแล้วเรารักอะเราอยากไปต่อแต่ว่าไม่มีใครสอนฉันอะแล้วฉันจะทำยังไง
เฮ้ย
แบบว่า <laughs> เปิด YouTube
นี่เปิ้ลว่ามันไม่ใช่ in love แล้วมันบ้าแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อะชอบ อยากทำได้
มันจะมีสักกี่ท่าเชียวโยคะในโลกเนี้ย
โอ้ยมันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะมันไม่มีวันจบค่ะการเรียนรู้ของเราไม่มีวันหมด มันไม่ใช่แค่เราทำได้แล้วเราทิ้งท่าเก่านะคะ เราทำได้ท่าใหม่ท่าเก่าเราต้องทำให้ได้ดีขึ้นด้วยไม่ใช่แค่เท่าเดิม
นี่มาเปิ้ลคุยกับแนนนะคือตอนที่แนนเล่าเรื่องชีวิตแนนเรียนเก่งอะไรก็ธรรมดานะพอเรียนพอคุยเรื่องโยคะ <laughs> ตีห้าตีห้าครึ่งมันก็ มีความสุขมากเลยอะ
มีความสุขมากยอมตื่นเช้านี่มันเช้ามากแต่เราแบบ มันอยากไปอะแปลกไหมล่ะมันอยากแล้วท่าก็ไม่ได้ง่ายเจ็บก็เจ็บล้มก็ตั้งหลายรอบทำเป็นพันๆครั้งแบบเจ็บบางทีเจ็บไอ้เส้นข้างในเนี่ยไอ้แฮมสตริงเจ็บไปหมดก็ยังทำจนหายอะทำจนลืมว่าเจ็บ เคยเป็นมาการทำอะไรจนเราลืมว่าเจ็บ
ไม่เคยค่ะ <laughs> ไม่เคยไม่เคยจริงจัง
<laughs> คือ ความเจ็บมันอยู่กับเราตลอดแหละแต่เราทำจนเราลืมว่าเราเจ็บอะมันเป็นอย่างนั้นอะ
อะไรกับชีวิตเลย ก็ปัจจุบันก็เรียนกับพี่น้อย
กับพี่น้อยแล้วก็ไปเพิ่มเติมกับพี่อมรที่บ้านอมรแอชชังกา
โอเค
<laughs> อันนั้นจะเป็นเช้าพี่น้อยก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่ะทีนี้มันมีเป้าหมายไหมคะเพื่อทำเพื่อ
เป้าหมายเหรอคืออยากจะทำให้ดีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอยากจะฝึกให้มันดีขึ้นอยากจะแข็งแรงขึ้นอยากจะฝึกฝนให้มันมากขึ้น
เพื่อไงเพื่อ
มันเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปถึงเพื่อเราแค่อยากจะรู้ว่าตัวเราเนี่ย เรามีความสามารถถึงอะไร
เพื่ออีก
ไม่มี ใช่ไหมชีวิตฉันไม่มีเพื่อไม่ได้อยากเป็นครูหรือไม่ได้อยากจะเก่งที่สุดไม่มีแค่เราตั้งใจที่จะฝึก
เออ
มันมีความสุข
ถ้าตามที่ไม่เข้าใจก็คือสมมติเราฝึกท่านี้เสร็จ พอเราทำได้ละท่านี้มันก็จะมีท่าต่อไป
มีไปต่อไปต่อมันไม่จบต่อไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งท่ามันจะหยุดเราเองแหละเราไม่ต้องคิดหรอกว่าฉันจะเรียนจนจบ
ต่อไป
fourth series ไม่อะไม่เคยคิดวันหนึ่งอะถ้ามัน stop เราเองเพราะเราทำไม่ได้ก็ต้องหยุดอยู่แค่นั้นละแล้วก็ฝึกเรื่อยๆ
โหอย่างนี้ก็ไม่ต้องถามใช่ไหมรักขนาดไหนอะ มันเกินตรงนั้นไปแล้ว
มันเกินตรงนั้นไปแล้ว มันไม่ใช่มีแนนคนเดียวหรอกที่เป็นอย่างเงี้ยนะว่าคงมีอีกหลายคนแต่ไม่มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะว่ามีหลายคนที่รักโยคะ เราเป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นเองแล้วเรามีโอกาสกว่าคนอื่นที่มาบอกเขา ว่าโยคะมันดียังไงมันช่วยเรายังไงคือ เราอะยอมรับว่าเราเป็นคนแต่ก่อนเราก็เป็นคนขี้วีนนะเป็นคนขี้หงุดหงิดเอ้ยฉันก็เก่งคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ไอ้ความคิดตรงนั้นมันแบบมันทิ้งไปเลยอะพี่เปิ้ลคือ
เพราะว่า
ท่าพวกนี้มันเหมือนสอนเราไปไกลๆนะฝึกไปเรื่อยๆอะไอ้อีโก้ที่มีอยู่อย่างเคยฝึกกับครูคนหนึ่งชื่อเพทรีเขาจะบอกว่าวันหนึ่งที่เราแบบอาสนะเราสูงขึ้นเรื่อยๆอะ เรื่องจิตใจเราอะจะต่ำจะลดลงเรื่อยๆคือแต่ก่อนความอีโก้มันจะสูงใช่ไหม แล้วก็อาสนะอยู่ตรงนี้วันหนึ่งมันจะเหมือนสลับกันอะอีโก้จะลดลงถ้าฝึกยากๆขึ้นอีโก้ก็จะลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเห็นคนเก่งๆอะไม่มีอีโก้เลยแบบดูฝึกเขาใช้ชีวิตแบบโอ้โหแบบ so จะ simple มาก
สอนไหม
สอนไหมเหรอ
หรือไงแล้วไม่สอนก็ได้แล้วแต่
จริงๆนายเขาไม่ได้อยากเป็นแบบก็ไม่ต้องสอนนะสำหรับเปิ้ลน่ะ ก็ชีวิตเขามันบ้า คือมันต้องพูดคำเดียวว่ามันแบบ
จริงเหรอ
ใช่เอางี้คนซื้อหนังสือเนี้ย
เราก็ไม่รู้สึกว่าเราบ้านะ ป๊อปคนซื้อหนังสือนี้จะได้อะไรบ้าง
จะได้อะไร เออ เดี๋ยวก่อนนะคุณแนนไม่รู้
ก็ต้องถามคนทำค่ะเขาจะอะไรฉันก็ทำอย่างเดียว
อ๋อโอเคไม่เข้าใจละ ก็คือชีวิตคุณแนนเนี่ยคุณแนนก็ทำเล่นโยคะไปบ้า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 ไป แล้ววันหนึ่งก็คือไม่ได้คิดอยากจะทำหนังสือด้วย
ไม่คิด
เพื่อนเห็นความบ้า
เลยทำให้
เลยทำให้พอเปิ้ลถามว่าคนซื้อหนังสือนี้จะได้อะไรก็เลยต้องถามเพื่อนที่ทำเพราะว่าหน้าที่คุณแนนก็คือเขาให้ถ่ายรูปก็ถ่ายเขาให้ใส่ส้นสูง
ถามว่าไม่ทำ เราก็ถ่าย ก็ทำ
ก็ทำ เขาให้ทำท่ายากถ่ายรูปก็ทำ
ก็ทำ
ก็ไม่ได้คิดอยากจะเป็นครู
อนาคตไม่รู้มันบอกไม่ได้มันอาจจะมีอะไรทดสอบเราเรื่อยๆไม่ได้มีเอมบางคนเขาฝึกเพื่อเป็นครูไม่เราไม่ได้มีเอมอย่างนั้นนะคะ
ใช่คือไม่ได้มีเอมเหมือนบางคนฝึกเพื่อ ไม่ได้มีเอมแบบไปแข่งโยคะโลก่ไม่เอมของฉันคือท่าต่อไปเนี่ย
ไม ค่ะ ใช่ถ้าต่อไปต้องทำให้ได้ค่ะ
เซอร์ไพรส์เลยละกันถ้าอย่างนั้น วันนี้มาแบบใส่ซองมา
อะไรอ่ะ
อ่ะ ใส่ถุงกระดาษมาด้วย
โอ้ยพี่น้อยโอ้ยสวยมากครูดิฉันเอง
สวย เอาถอดแค่สองรายการอื่นเขาให้รูปเท่านี้ รายการเราให้รูปเท่านี้
รูปเล็กๆโอ้ยสวยเดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ
ซึ่งแนนก็ โอเคละรูปแค่นี้
โอเคแล้ว
มันไม่มีอัตราจริงๆนะคนโยคะเนี่ย
ค่ะให้แค่นี้ก็ดีใจจะแย่แล้วค่ะ
ใส่ ถุงซิปด้วย
พี่น้อยเป็นกูรูเทพ <laughs> สวยเดี๋ยวเอาไปให้นะคะพี่น้อย หรือจะให้หนูเก็บไว้
อันนี้มันรีทัชขาคนอื่นมาพาดคอป่ะคะ
ไม่ค่ะเนี่ยนางเปิดหมดไงคะนางก็เลยได้แบบนี้ ของแน่เหรอคะ
ใช่ค่ะเปิ้ลจะพูดคำนี้ค่ะรายการไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะอันนี้ไม่ค่าตัวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะว่าเปิดก่อน ใช่ใช่ใช่ค่ะรายการไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอดูนะคะต้องให้กล้องดูด้วยไหมโอ้
เฮ้ย โหขนาดแนนชลิตายังดีใจเลยอ่ะ
โอ้ยดีใจอ่ะ
คุณแนนไม่อยากได้เหมือนรายการอื่นเหรอรูปเท่านี้อ่ะ
ไม่โอ้แค่นี้ก็แบบปลื้ม
อ๋อ
สวย
โอ้
ถ่ายรูปสวยมากค่ะ
แต่ตอนที่เปิ้ลถ่ายเนี่ยเปิ้ลมีความรู้สึกว่าแนนชลิตาไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะดีใจอะไรอย่างเงี้ยคือน่าจะถ่ายรูปโยคะบ่อยๆหรืออะไร
ชอบเก็บรูปโยคะค่ะเพราะว่าถ่ายรูปสวยมาเยอะแล้วรูปอย่างนี้มันหาคนถ่ายให้เรายากอะค่ะ
ไหนท่าไหนยากที่สุด
จริงๆจะบอกว่าท่านี้ มันยากสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเรามันไม่มากเพราะว่าเราหลังอ่อนใช่ไหมท่านี้หลังอ่อนก็จะแตะถึงจริงๆถ้าเห็นในวิดีโอจะอันนี้จะแตะถึงหัวถ้าให้ถูกอะนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนก็อยากจะฝึกให้แตะถึงหัวเพราะว่ามันเป็นท่าสวยแล้วก็ท่าโชว์อันนี้ที่มันไม่ยากสำหรับเราเรารู้สึกเป็นท่าโชว์ของเรา
อันนี้ไม่ยาก
ท่าโชว์ของเรา แต่จริงๆมันยากมากสำหรับคนที่หลังกับไหล่ไม่เปิด
แล้วกล้ามที่มันแบบเยอะๆเนี่ยไม่แบบไม่รู้สึกหรอคะว่ามันแบบ
รู้สึกไม่ชอบค่ะไอ้กล้ามๆนี่ต้องหยุดตอนแต่งงานต้องบอกพี่น้อยว่าขอหยุดก่อนแต่งงานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาฝึกใหม่ <laughs>